คณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางนางเกรงร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระปลัดเล็ก ปภาโส อดีตเจ้าวาดวัดบางนางเกรงและอดีตบุรพาจารย์ผู้มีคุณูปการต่อวัดบางนางเกรงคณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางนางเกรงนำโดยพระครูวินัยธรไมตรี ทัตตาเปโมเจ้าวาดวัดบางนางเกรงนายเดชา ศรสังข์ทองนางนิภาสืบสำราญเลขานายกอบต.บางด้วนพร้อมด้วยเหล่าบรรดาเครือญาติพี่น้องลูกหลานครอบครัวปั้นทองครอบครัวเอี่ยมสำอางครอบครัวสืบสำราญและครอบครัวศรสังข์ทองและชาวชุมชนวัดบางนางเกรงและคณะศิษยานุศิษย์พระปลัดเล็ก ปภาโสได้กำหนดวันแรม5ค่ำเดือน12ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่13พฤศจิกายนพ.ศ. 2565จัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบ1ปีอุทิศถวายพระปลัดเล็ก ปภาโสอดีตเจ้าวาดวัดบางนางเกรงและอดีตบูรพาจารย์ผู้มีคุณูปการต่อวัดบางนางเกรงณศาลาการประเรียนพระปลัดเล็ก ปภาโสเจ้าวาดวัดบางนางเกรงตำบลบางด้วนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน12รูปนำโดยพระครูพุทธิสารโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเจ้าวาดวัดบางโปร่งเจริญพระพุทธมนต์โดยมีนางสายสุนีสมใจรองนายกอบต.บางด้วนนาวาโทสุเทพวงศ์สุนทรกรรมการวัดและนายสมยศเต็มนาไวยาวัจกรนำคณะเจ้าภาพและศิษยานุศิษย์ร่วมถวายภัตตาหารเพลจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับพระปลัดเล็ก ปภาโส ปั้นทองอดีตเจ้าวาดวัดบางนางเกรงถือเป็นพระอาจารย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาแก่ลูกศิษย์ลูกหาและพุทธศาสนิกชนทั่วไปมาตลอดโดยวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ท่านได้ละสังขารอย่างสงบรวมสิริอายุ 77 ปีทางคณะพระภิกษุสงฆ์คณะกรรมการไวยาวัจกรวัดบางนางเกรงคณะศิษยานุศิษย์และเหล่าบรรดาเครือญาติจึงได้กำหนดจัดพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลครบรอบ1ปีอุทิศถวายพระปลัดเล็ก ปภาโสอดีตเจ้าวาดวัดบางนางเกรงและอดีตบุรพาจารย์ผู้มีคุณูปการต่อวัดบางนางเกรง
ของการทำบุญ ให้พระอาจารย์เล็กนะครับ ของ การทำบุญ ให้พระอาจารย์เล็กนะ ก็ ถวายพระอาหารจากตอนนี้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.